เห็ดเด้อจ้า วันนี้มาเก็บเห็ดอีกเหมือนเดิม วันนี้เห็ดเห็ดเผ็ด
โอ้ยมันได้ดอกงาม
ได้เห็ด โคนเห็ดเพชรวันนี้ วันนี้ยายดวนมาเก็บเห็ดอีกคือเก่าจ้า
จำนี้ก็ได้กินแล้วสองสาม
มันคือเก่าแล้วหาอยู่หากินกับมันเหมือนเดิม
เสมอ
โอ้ยกูไม่กะทิอีกแล้ว
ทำไมล่ะ
แกแกงเฮ็ดใจกะทิอีกนั่นน่ะ
อืม
<laughs> แกงแต่มันนี่ก็พอแห้งแล้วว่ะ
เล็กน้อยมันก็ชอบไปอย่างนั้นแหละ
เล็กน้อยมันชอบกินแบบนั้นแหละ
เองนี่มัน ไอ้มัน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 เนี่ยก็เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยไหว
เห็ดคนเด้อค่ะวันนี้ยายดวนมาเก็บเห็ดโคนจ้า
แต่ก่อนน่ะของหวานน่ะ ชอบชอบเด็กๆกินว่าจันของหวานน่ะ
เห็ดคนเห็ดเขาไข่ได้สามดอกเห็ดคนจ้า
ทำกินเองได้อีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้เรามึง
แต่ตัวนี้ไข่ฟองนึงตัวเดียว
เขาไม่เอาตีนไปนั่นมันดอกลูก
อืม จะไปจับเขาที่ทำชิ้นขาย
อืม
อุ้ยทำไมมันซนอย่างนี้ลูกหลานฉัน
ตัวใหญ่นะ
อันนี้อันนี้ก็เขามาเมื่อกี้บ้านเจ้าของก็กวางจน
เอาสองตัวนี้ให้ตัวละสองร้อย
เนาะอะไรที่ขายอยู่บ้านเจ้าของ
โอ้ยคน
ให้กันละ
คนอะไรเนาะ
เขาจะมายืนซื้อของยังไงได้เลย
เออกระนั่นดิ
ไอ้บอลต้มแต่ยี่สิบบาท แกงใส่เลย แกงก็ปลาดุก
ปลาตัวใหญ่จ้า ปลา
ต้มมาใหม่
ปลาบึก
ว่าจับดื้อป๋าวางไข่ยัง
ปลากำลังวางไข่เด้อวันนี้ ตลาดจันทร์เลยจ้าวันนี้ ตลาดจันทร์เหมือนเดิม มีตังของขาย พักนางย่างใหม่เด้อพี่น้องเด้อน้องมุงน้องใหม่หลายอย่าง
เออยายดวนหาอยู่หากินมาเด้อนี่ลาบปลาดุกนี่ปลาดุกลาบเป็ด
หาอยู่หากิน ลาบปลาดุก ลาบเป็ด
ลาบเป็ดลาบปลาดุกมาเด้อ
ปลาดุกอย่างเด้อมามา
เจ้า
หน่อไม้หน่อไม้ต้มเด้อ ที่ปาดแต่ใช่ หวานหวานโนด ปลาบึกคือปลาสวายนี่แก
ดูสินะ
ปลาสวายนี่
จกดูมันมีฟันแน่นั่น ถ้าไม่มีฟันนี่ไปบึกจกดู
มันมีมีฟันมันกินเหยื่อใดนะ
เอามันไม่ใช่ปลากินนะนะนี่ปลากินพืช
มันกินไอ
ปลากินพืช
เอ๊ะ มันกินเบียร์เลย
กินยอดเขา
เออว่ะ ของแท้ปลาบึกของแท้
ตาดูตัวมันตา นี่นะ
นี่ตัวใหญ่เจนนี่
นี่มันนอนอยู่เนี่ย
น้อย
นอนกินนมอยู่เนี่ย
ปลาเด้อจ้าปลาปลาบึก
สิบสี่ สี่ลูก ตัวนี้สิบหก
ตลาดจันเด้อจ้า
เห็นหน่อยมันตาลมัน เห็นหน่อยมันตาล
มาตรงนี้เด้อเด้อตรงนี้ก็ขายคือกันมาตรงนี้ด้า ขายขายขาย
ก็ผมไปตกอยู่ปลาตั้งแต่ต้นมะขามวัน
แกไปซื้อทุ่งมาตลาดไผ่
ร้านยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาท
เก้าคูณสิบแปด
ดูทุกคน ดูดูดูทุกคนเด้อพี่น้อง ขายของก็จะไม่มีที่เดินแล้ว ตลาดจันจ้าดู ดูก็ทำกัน ขายของ หน้าบ้านนะ เลื่อนมาจนกลางถนนน้องจ้า ก็จะหาที่เดินไม่ได้แล้ว คนเห็นแก่ตัวมันเยอะเหลือเกิน ดูเด้อพี่น้องเด้อ